รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นานรู้สึกแบบ เมื่อไหร่จะได้อะไรถ้าไม่ได้ต้องทุบเลยไม่รอแล้ว
สนับสนุนโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการวัยอันตราย อย่าให้ตายก่อนโต กับนิรมนเมธีสุวกุล รายการนี้เกิดขึ้นเพื่อปกป้องเด็กๆของเราค่ะ มาถึงในยุคสมัยนี้ รถยนต์ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญมากอย่างหนึ่งของชีวิตนะคะทำให้การเดินทางสะดวกและสบายมากขึ้น บางคนเรียกว่าเป็นปัจจัยที่ 5 ของชีวิตและของครอบครัวกันเลยทีเดียว แต่สิ่งอำนวยความสะดวกชนิดนี้ล่ะค่ะ บางครั้งเป็นกับดักเด็ก
โหลกู้ภัยครับลูกผมติดในรถครับ ก่อนอยู่นี่เร็ว นี่
ทุบบ้านนี้เลยค่ะ
ในกรณีที่เด็กติดหรือว่าถูกขังอยู่ในรถ มีทั้งรถส่วนตัวอย่างเช่นรถยนต์รถที่บ้าน แล้วก็รถตู้รถโรงเรียนนะคะ ซึ่งอันตรายมากจริงๆ หลายต่อหลายครั้งอาจจะเกิดขึ้นจากความประมาท นึกไม่ถึง หรือว่าละเลยไม่ได้สนใจ เด็กอาจจะติดอยู่ในรถตู้ โดยที่นึกว่าลงไม่หมดแล้วอย่างนี้เป็นต้นค่ะแต่ว่ามีบ่อยครั้งเกิดขึ้นจากเด็กๆซุกซนค่ะ ไปปีนป่ายไปกดปุ่มล็อกเข้าด้วยความไร้เดียงสา และนี่คือที่มาของอันตราย อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ค่ะ กรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรี เด็กชายอายุประมาณ 1 ขวบ ติดอยู่ในรถยนต์ส่วนตัว โดยที่คุณแม่เดินลงไปหยิบของ พอกลับมารถล็อกไปซะแล้วค่ะ คุณแม่เลยต้องรีบแจ้งหน่วยกู้ภัยและใช้เวลาประมาณ 10 นาทีจึงช่วยเด็กออกมาได้ ข่าวการลืมเด็กการที่เด็กถูกขังไว้ในรถนั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเป็นรายวันเป็นทุกวันแต่ว่าเกิดขึ้นบ่อยๆค่ะและส่วนมากแล้วก็เกิดขึ้นจากการเผลอไปของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเพียงแวบเดียวเท่านั้นค่ะ เด็กวัย2 ขวบปีนข้ามจากเบาะคนนั่งไปยังเบาะคนขับ แล้วบังเอิญมือไปกดล็อกประตูค่ะ กู้ภัยใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกว่าจะช่วยเด็กออกมาได้โดยเหตุที่เกิดขึ้นเพียงเพราะว่าคุณตาของเด็กลงจากรถไปขยับราวตากผ้าที่ตั้งขวางรถอยู่พอหันกลับมารถก็ถูกล็อกไปเรียบร้อยแล้ว เด็กในวัย 1-5 ขวบหรือว่าปฐมวัยเนี่ยนะคะเป็นวัยที่กำลังฝึกฝนตนเองใช้ร่างกายอยากจะรู้ว่าตัวเองทำอะไรแบบไหนแต่ต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆซุกซนพูดง่ายๆนะคะแล้วก็ชอบปีนป่ายด้วยเพราะฉะนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ต้องระวังให้มากบางครั้งเผลอค่ะเขาไปกดปุ่มล็อกเข้าผู้ใหญ่อยู่ข้างนอกส่งสัญญาณยังไงเด็กๆก็ไม่เข้าใจนะคะว่าจะต้องปลดล็อกแบบไหนอย่างไรบ้าง ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะคุณพ่อลงไปธนาคารปล่อยลูกวัยขวบเศษไว้ในรถแล้วเด็กก็เกิดไปกดล็อกประตูกู้ภัยพยายามที่จะใช้ลวดเกี่ยวปลดล็อกแต่ไม่สำเร็จในที่สุดต้องตัดสินใจทุบกระจกรถเพื่อช่วยเด็กออกมาค่ะ หัวใจที่สำคัญที่สุด คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องไม่เผลอเด็ดขาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าปล่อยเด็กไว้คนเดียวในรถอันตรายอาจเกิดขึ้นได้ค่ะ
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
มีเด็กๆอีกเป็นจำนวนมากที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษาเล่าเรียน และอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจน ทำให้ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตหลายด้าน พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยความร่วมมือกับภาคเอกชนและภาคประชาสังคม ได้มอบทุนการศึกษาจำนวน 100 ทุนแก่นักเรียน และสามเณรที่กำลังศึกษาเล่าเรียน พร้อมทั้งมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวอีกจำนวน 100 ทุน ซึ่งกิจกรรมดูแลสังคมครั้งนี้จัดขึ้นที่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ถือเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้านเศรษฐกิจ และเพื่อสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกล ได้มีทุนการศึกษาไว้ใช้ในการศึกษาเล่าเรียนต่อไป
ได้ยินเสียงตึ๊กตึ๊กเหมือนรถล็อกก็เลย ล็อกแล้วเหรอก็เลยเรียกให้พ่อมาช่วยเปิดแล้วก็เปิดไม่ได้ค่ะ
เรื่องราวของเด็กที่ถูกขังไว้ในรถด้วยความไร้เดียงสาและความซุกซนนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่มาย้อนนึกแล้วก็ตื่นเต้นนะคะแล้วก็เป็นความเสี่ยงภัยอย่างหนึ่งมีครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เผลอไปแวบหนึ่งและแวบนั้นล่ะค่ะทำให้จดจำมาจนถึงตอนนี้นะคะยังเสียใจไม่หายเลยและอยากจะบอกเล่าให้ผู้ชมได้รับรู้จะได้ช่วยกันป้องกันระมัดระวังค่ะ
ทีมงานกำลังเดินทางไปพบครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเคยประสบเหตุระทึกขวัญ ที่เกิดขึ้นกับลูกชายและรถยนต์ของครอบครัว โดยมีชีวิตของเด็กน้อยเป็นเดิมพัน และนี่คือสถานที่ ที่เรื่องราวทั้งหมดได้เกิดขึ้น
คือทางครอบครัวเรานะคะกำลังจะไปไหว้หลวงพ่อโสธร ก็ตัวพ่อก็แบบเก็บของขนของเข้ามาไว้บนรถอะค่ะแล้วตัวหนูก็อยู่ในรถใช่ไหมคะก็อยู่กับลูกตอนนี้พอพ่อขนของเสร็จพ่อก็ปิดประตูพ่อเข้าในบ้านไปเข้าห้องน้ำหนูก็ลืมรองเท้าน้องหนูก็โอเคแป๊บนึงแล้วหนูก็ปิดประตูเลย
รัก รัก รักกระเป๋าลูก เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวมา
ได้ยินเสียงตึกตึกเหมือนรถล็อกก็เลย ล็อกแล้วเหรอก็เลยเรียกให้พ่อมาช่วยเปิดแล้วก็เปิดไม่ได้ค่ะ
ทางนี้ทางนี้ลูกรออยู่นี่แล้ว
ลูกเปิดประตูล็อก ปกติจะเปิดกระจกไว้ทุกด้าน แต่วันนั้นคิดว่าแป๊บเดียวจริงๆก็เลยวิ่งไปแป๊บเดียวแล้วปิดประตูไว้ ล็อกเลยลูกกดล็อกเลยแล้วก็พยายามเคาะกระจกเรียกให้ลูกแบบว่ากดปุ่มล็อกนะแบบกดปุ่มปลดล็อกนะแบบจะให้เปิดลูกก็กดไม่ได้สักที
เมื่อเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เสี่ยงที่สุดก็คือถ้าหากว่ารถจอดอยู่ในที่แดดร้อนมากๆอากาศในรถก็จะยิ่งทวีความร้อนและอันตรายก็จะยิ่งมากขึ้นเช่นเดียวกันปัญหาสำคัญที่สุดก็คือต้องช่วยเหลือเด็กออกมาให้เร็วที่สุดค่ะ
โหลกู้ภัยครับลูกผมติดในรถครับ
ทางกู้ภัยครับเขาได้นำเหล็ก มางัดประตูครับแล้วก็เอาไม้บรรทัดยาวครับฟุตเหล็กครับเสียบไปที่เซ็นทรัลล็อกครับ แล้วพอดีรถมันไม่ได้ติดเครื่องไว้ไม่มีไฟฟ้าทำงานครับ เซ็นทรัลล็อกก็เลยไม่ทำงานก็เลยล็อกไม่ได้ปลดล็อกไม่ได้ก็เลยใช้เหล็กงัดที่เปิดประตูครับแต่พอดีมันใช้เวลานานกว่าจะทำได้ซึ่งลูกก็ร้องไห้แล้วครับเหงื่อก็เริ่มออกแล้วมันนานแล้วอากาศเริ่มจะไม่ค่อยมี
แม่มาก็ประมาณ10 กว่านาทีค่ะแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้พ่อก็เลยตัดสินใจให้ทุบเลยค่ะเพราะว่าชีวิตลูกก็ต้องสำคัญกว่าทุบบานนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้ตัวน้องอยู่ฝั่งนู้นนะคะตัวหนูก็อ้อมไปเล่นกับน้องฝั่งนู้นนะคะ
พอทุบเสร็จปุ๊บก็รีบเปิดประตูให้ไวที่สุดนะครับแล้วก็เปิดอีกฝั่งเพื่อเอาลูกออกมาเลยกลัวลูกจะมาโดนกระจก
10 นาทีตรงนั้นเนี่ยสำหรับเราอ่ะมันยาวนานขนาดไหน
นานรู้สึกแบบ เมื่อไหร่จะได้อะไรเงี้ยแต่ใจก็คิดว่าถ้าไม่ได้ต้องทุบเลยไม่รอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็น้ำตาตกหน่อยๆ <laughs> เราไม่คิดว่ามันจะ แบบเป็นอย่างเงี้ยเราคิดว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวไปเอารองเท้าแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาก็ตกใจเลยแบบ เวลาแป๊บเดียวจริงๆก็อยากให้ดูกรณีนี้เป็นกรณีศึกษาค่ะว่าแบบ เสี้ยววินาทีเดียวอุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้อะค่ะ
หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เคยปล่อยลูกไว้ในรถ
ไม่เคยเลยค่ะ อุ้มไปไหนก็อุ้มไปตลอดอะค่ะ
ถึงนะ เปิดกระจกหรือไม่ก็เอากุญแจรถออกมาเลยครับ
ใช่
เข็ดเลย
เข็ดเลยจริงๆ
ใช่ ไม่อยากจะให้ใครแบบทิ้งลูกไว้ในรถแล้ว ปิดประตูไว้หรือลืมกุญแจคาไว้แบบนี้ครับเพราะเผลอแป๊บเดียวมันก็ ลูกเด็กมันไม่รู้เรื่องครับมันกดล็อกได้ครับใช่ ทางที่อย่าทิ้งไว้คนเดียวเลยดีกว่าไม่ควรปล่อยลูกอยู่คนเดียว
ในกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กชายสแตมเนี่ยนะคะต้องชื่นชมคุณพ่อมากๆเลยนะคะเพราะว่าด้วยความที่เป็นห่วงตกใจแต่ก็ยังมีสติพยายามช่วยลูกออกมาให้เร็วที่สุดโดยไม่ได้คำนึงถึงความเสียหายของทรัพย์สินเนื่องจากว่าพยายามแล้วแต่ว่าถอดไม่ได้แกะไม่ได้เปิดประตูไม่ได้ก็ต้องทุบกระจกรถอย่างที่เห็นนะคะและทำให้น้องสแตมไม่มีอันตรายใดๆแต่ว่าก็ยังเป็นความทรงจำที่คุณพ่อคุณแม่จะไม่เคยลืมเลยนะคะ ถ้าหากว่าลืมเด็กไว้ในรถวิธีปฏิบัติจะต้องทำอย่างไรและถ้าหากว่าอยู่ในรถนานมากๆเด็กๆเริ่มมีปัญหาทางด้านร่างกายหรือว่าความเจ็บป่วยจะต้องช่วยกันดูแลอย่างไรอีกสักครู่จะมาเล่าให้ฟังค่ะทุกครอบครัวต้องช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะคะ
ด้วยความห่วงใยจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน
เด็กและเยาวชนเป็นวัยที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ หากได้รับการส่งเสริมอย่างเหมาะสม ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวเด็ก และอนาคตของประเทศ ซึ่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ ได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ ทำให้เกิดการจัดตั้งสภาเด็กในหลายระดับ เด็กจำนวนมากจึงมีโอกาสได้ทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อตนเองและสังคม โครงการส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชน โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน คือโครงการที่เน้นการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน ในรูปแบบการจัดกิจกรรมค่าย โดยมีการสัญจรไปทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ไปเพราะทางกรมกิจการเด็ก
เพื่อให้เด็กและเยาวชน
ที่ผมทำงานกับ
ได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม
ที่เขาอยู่เนี้ย ก็ตระเวนไป บ่มเพาะ สร้างแรงบันดาลใจให้แก่หลานๆ
เป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่สังคมในอนาคตด้วยความมั่นคงและยั่งยืน
แต่จริงๆจังหวัดก็ทำแล้วล่ะ
ผู้เข้าร่วมโครงการคือเยาวชนอายุระหว่าง 15-20 ปี จากสภาเด็กและเยาวชนจังหวัด นอกจากค่ายเยาวชนที่จัดขึ้นให้กับสมาชิกสภาเด็กทั่วประเทศ กรมกิจการเด็กและเยาวชนยังเล็งเห็นความสำคัญของเด็กในชุมชนต่างๆ โดยมุ่งส่งเสริมให้เด็กได้พัฒนาศักยภาพในทางสร้างสรรค์ เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสพัฒนาตนเองและชุมชน
มีความเป็นผู้นำ คิดในแง่ดี ปล่อยวาง
การตั้งใจเรียน การทำงานบ้าน การช่วยงานพ่อแม่
ค่ายสัญญาใจสายใยครอบครัว ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องรวม3รุ่น เป็นค่ายเพื่อส่งเสริมบทบาทพ่อแม่ในการเลี้ยงดูลูกและส่งเสริมการพัฒนาตนเองของเด็กและเยาวชน ซึ่งอาศัยอยู่ในชุมชนที่อยู่ในระหว่างการปรับปรุงบ้านเรือนและภูมิทัศน์ เช่น ชุมชนริมคลองลาดพร้าว ชุมชนริมคลองเปรมประชากร และชุมชนแฟลตดินแดง ให้ได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นใช้งบประมาณจากบ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพ และมีนายวิทัศน์เตชบุญ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเป็นประธานในครั้งนี้
และคุณพ่อคุณแม่รวมทั้งบุตรหลานนะครับที่เข้าร่วมโครงการและแขกผู้มีเกียรติและท่านเลขานุการกรมกิจการเด็กและเยาวชนด้วยนะครับท่าน มาร่วมเป็นเกียรติในพิธีปิดโครงการค่ายสัญญาใจสายใยครอบครัวรุ่นที่2ในวันนี้นะครับ
ค่ายสัญญาใจสายใยครอบครัว นอกจากทำให้เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสพัฒนาตนเอง เรียนรู้ทักษะการทำงานเพื่อชุมชน ยังมุ่งหวังให้เกิดสายใยครอบครัว เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเด็กๆ จากสารเสพติดและสิ่งยั่วยุต่างๆ
ในจำนวนเด็กที่เสียชีวิตเป็นเด็กชาย 4 ราย เด็กหญิง 2 ราย ทั้งหมดอายุประมาณ 3-4 ขวบ
รายการวัยอันตรายอย่าให้ตายก่อนโตวันนี้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กที่ถูกขังถูกลืมหรือว่าล็อกตัวเองอยู่ในรถยนต์ซึ่งอันตรายมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเล็กๆเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถปลดล็อกประตูด้วยตนเองได้ในขณะเดียวกันถ้าจอดอยู่ในที่ร้อนอุณหภูมิรถสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้วันนี้ไปดูสถิติก่อนไหมคะมักจะมีเด็กถูกขังไว้ในรถมากน้อยเพียงใด
รายงานจากสำนักโรคไม่ติดต่อ กรมควบคุมโรค พบว่าในช่วง 5 ปีตั้งแต่ปี พ.ศ. 2555 ถึง 2559 มีเหตุการณ์เด็กติดอยู่ในรถจำนวน 13 เหตุการณ์ เด็กเสียชีวิต 6 ราย และช่วยไว้ได้ทัน 7 ราย ในจำนวนเด็กที่เสียชีวิตเป็นเด็กชาย 4 ราย เด็กหญิง 2 ราย ทั้งหมดอายุประมาณ 3-4 ขวบ โดยถูกลืมทิ้งไว้ในรถรับส่งนักเรียน 5 ราย และรถยนต์ส่วนบุคคลอีก 1 ราย
เมื่อเด็กติดอยู่ในรถนะคะไม่ว่าจะสาเหตุใดก็ตามถูกลืมล็อกรถหรือว่าเด็กๆล็อกตัวเองขังไว้ในรถสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กบางคนอาจจะเสียชีวิตหลายคนถามว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเกิดขึ้นจากอะไรบ้างสาเหตุหลักๆเลยก็คือเพราะความร้อนที่อยู่ในรถค่ะทำให้เด็กๆเกิดปัญหานั่นก็คือ heat stroke และเสียชีวิตได้ค่ะ
เด็กที่ติดอยู่ในรถที่จอดกลางแดด 5 นาที อุณหภูมิในร่างกายจะเริ่มสูงขึ้น นาน 10 นาที ร่างกายจะเริ่มแย่ลง และนาน 30 นาที เด็กจะเกิดภาวะเลือดเป็นกรด ช็อก หมดสติ สมองบวม จากนั้นอาจหยุดหายใจ อวัยวะทุกอย่างหยุดทำงาน และเสียชีวิต
จากสถิติที่แจ้งไปแล้วเห็นชัดใช่ไหมคะเวลาจอดรถกลางแจ้งถ้าลืมเด็กเอาไว้ในรถหรือว่าเด็กถูกขังหรือขังตัวเองก็แล้วแต่ใช้เวลาเพียง30นาทีก็อาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ อาจจะมีทางอื่นไหมอย่างเช่นสตาร์ทรถเปิดแอร์ทิ้งไว้เอาลูกไว้ในรถหรือว่าเผลอไปกดล็อกเองก็แล้วแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะมีโอกาสได้สูดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เสียชีวิตเช่นเดียวกันอ้าวอีกแบบนึงล่ะขับรถไปหาที่ร่มๆไขกระจกลงนิดหน่อยแล้วบังเอิญว่าลูกอยู่ในรถภายใน2ชั่วโมงอาจเสียชีวิตได้ค่ะ
เมื่อเด็กติดอยู่ในรถ อุณหภูมิร่างกายจะสูงขึ้น ช่วงแรก ร่างกายพยายามจะขับความร้อนออกมาในรูปของเหงื่อ หากพบเด็กในสภาพตัวแดง แสดงว่ายังติดอยู่ไม่นาน หากตัวเด็กเริ่มซีด แสดงว่าติดอยู่นานแล้ว เด็กมีโอกาสเสียชีวิต แต่ไม่ว่ากรณีใด ให้รีบนำตัวเด็กออกมา หากเด็กยังหายใจอยู่ ให้ปลดเสื้อ เช็ดตัวเพื่อระบายความร้อนดูระบบหายใจ และรีบนำส่งโรงพยาบาล
สิ่งที่อยากจะบอกอยากจะสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและผู้ดูแลเด็ก อย่าเผลอให้เด็กอยู่ในรถแต่เพียงลำพังบางครั้งมันอาจจะมีนะคะอย่างเช่นจะเดินไปหยิบของลูกกำลังนอนหลับอยู่เดินไปหยิบดีกว่าช่วงนั้นล่ะค่ะเด็กอาจจะตื่นขึ้นมาตามหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าไปกดล็อกเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแม้ยังนอนหลับอยู่ก็ต้องอุ้มลงไปด้วยนะคะรอบคอบคือปลอดภัยที่สุดค่ะและค่อยๆฝึกเด็กให้รู้ว่าทุกครั้งที่ผู้ใหญ่ลงจากรถอย่าอยู่ตามลำพังรีบตามผู้ใหญ่ลงไปเลยปลอดภัยที่สุดค่ะ เหตุการณ์ที่เด็กติดอยู่ในรถถูกขังหรือว่าลืมเนี่ยนะคะจากงานวิจัยจากการอ่านข้อมูลข่าวสารพูดคุยกับแหล่งข่าวเกือบทุกรายนะคะมักจะเกิดขึ้นจากความประมาทคาดไม่ถึงบางครั้งก็รู้สึกว่าเอี้ยวตัวหันกลับไปเก็บของที่ในบ้านแป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่แหละค่ะเกิดเหตุได้สิ่งที่เราจะต้องทำได้ก็คือการป้องกันการลืมเด็กไว้ในรถยนต์เป็นสิ่งที่ป้องกันได้ค่ะนี่คือทั้งหมดของรายการวัยอันตรายอย่าให้ตายก่อนโตใครมีประสบการณ์ใดอยากจะบอกเล่าสื่อสารหรือติดต่อกับทีมงานติดต่อตามที่อยู่ที่ให้ไว้หน้าจอนี้นะคะเราจะพบกันที่นี่ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ก็คือ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีขอขอบคุณกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่สนับสนุนรายการพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ